ครับก็สวัสดีครับ ผมบอมท่าเสานะครับ ก็วันนี้มีสาระความรู้ดีๆแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูเหรียญ ป่าปริราชนะครับ ป่าปริราชเนื้อเงินนะครับนี่นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้ผ่านมือนะครับ ได้ผ่านมือนะครับ ก็ได้มาทำให้ดูนะครับเนี่ยนะครับ ที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ติดค้างไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเนี่ยนะครับ ป่าปริราชเนื้อเงินนะครับเนี่ยนะครับ มาพร้อมมาเลี่ยมทองนี้เลยครับ มาพร้อมเลี่ยมทองนี้เลยครับ ได้ได้มาอย่างนี้เลยครับ ได้มาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับ ก็ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงก็ทำลง YouTube ไปแล้วนะครับทำลง YouTube ไปแล้วนะครับเนี่ยครับ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ดูย้อนหลังได้ครับ ก็ พิมพ์เข้าไปนะครับว่าวอร์มท่าเสานะครับ แล้วก็วอร์มท่าเสาแล้วก็เหรียญป่าปริราชนะครับเนี่ยครับ ก็จะขึ้นนะครับ จะขึ้นนะครับ จะขึ้นคลิปของผมนะครับเนี่ยครับ ก็เนื้อทองแดงได้ทำไปแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีโอกาสได้ มีเนื้อเงินผ่านมือนะครับ มีเนื้อเงินผ่านมือนะครับ ก็มีโอกาสมาทำให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ป่าปริราชนะครับ ป่าปริราชนะครับ ก็จะต่อโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ จะต่อโค้ด เลขหนึ่งในกงจักรนะครับ เลขหนึ่งในกงจักรนะครับ เห็นไหมครับ ตามที่ผมชี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงจะต่อแค่โค้ดเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ โค้ดเดียวนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเลขหนึ่งในกงจักรนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะจะตอก ตัวนะด้วยครับ กดโค้ดตัวนะตรงนี้นะครับ โค้ด เลขหนึ่งในกงจักรแล้วก็มีโค้ดตัวนะตรงนี้นะครับ โค้ดตัวนะตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินจะตอก เลขหนึ่งในกงจักรนะครับ จะมีบนยันแล้วก็ล่างยันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้เนื้อเงินนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำนะครับ ก็จะตอกคู่กันเลยนะครับ ตอกคู่กันเลยนะครับ เลขหนึ่งในกงจักรนะครับ ระหว่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะต่อโค้ดข้างๆกันนะครับ ข้างๆกันครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็บอกไปในเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงที่ทำคลิปลงไปนะครับ ก็ บอกกันไปแล้วนะครับ บอกกันไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการดูเนื้อเงินบ้างครับ เนื้อเงินบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ก็จดจำใบหน้านะครับ จดจำใบหน้าเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ ใบหน้านะครับ ใครติดตามคลิปผมประจำนะครับ เพราะว่าใบหน้านี่เป็นจุดที่เราจำได้แม่นที่สุดจำได้แม่นที่สุดนะครับ เนี่ยครับ พอจำใบหน้าแล้วเกิดความคุ้นเคยนะครับ ความคุ้นเคยก็จะจำได้นะครับ เนี่ยครับ ใบหน้าเป็นจุดที่เราจำได้แม่นที่สุดนะครับ เนี่ยครับ จับเหรียญขึ้นมานะครับ จับเหรียญขึ้นมา ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูใบหน้าท่านนะครับ นี่ครับ ถ้าใช่นะครับ แล้วคมชัดอย่างนี้นะครับ ก็ ลงกล้องนะครับ ลงกล้องนะครับ นี่ลงกล้องให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับ ดูคิ้วไหมครับ ดูเม็ดตาไหมครับ โอ้โห คมๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ดูเม็ดตา ดูคิ้วนะครับ โอ้โห คมมากนะครับ ดูปากนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ คมมากๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วผิวเดิมมากนะครับ เหรียญนี้นะ ผิวเดิมมากนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ เงินเก่านะครับ เงินเก่าที่ผ่านกาลเวลานะครับ ผ่านกาลเวลานะครับ เหมือนเงินเหรียญ รัชกาลที่เก้านะครับ รัชกาลที่เก้าแล้วนะครับ เนี่ยครับ โดนอากาศ โดน อากาศ โดน เหงื่อ โดนอะไรนะครับ เนี่ยครับ เขาจะมีคราบสกปรกขึ้นนะครับ เนี่ยครับ จะต้องดำนะครับ เงินเก่าจะต้องดำอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ดำอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ อืมผิวเดิมๆเลยนะครับผิวเดิมๆเลยนะดูด้านหลัง โหด้านหลังคราบสกปรกเลยครับเนี่ยครับคราบสกปรกขึ้นเลยนะครับเนี่ยนะครับ เงินอย่างนี้ดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับเงินอย่างนี้ครับดูง่ายนะครับสบายใจนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับเพื่อจดจำใบหน้าได้แล้วนะครับจดจำใบหน้าได้แล้วนะครับจดจำใบหน้าแม่นแล้วนะครับ ก็อีกจุดสำคัญนะครับคือโค้ดนะครับโค้ดนะครับ โค้ดนะครับนี่ครับโค้ดเลขหนึ่งในกงจักรนะครับจะต้องคมนะครับ คมและและมีเลขหนึ่งในวงในกงจักรนะครับเลขหนึ่งในกงจักรต้องคมนะครับต้องคมนะครับ นี่ครับเคยเจอของเก๊นะครับของเก๊นะครับเลขหนึ่งในกงจักรนะครับไม่คมนะครับไม่คมอย่างนี้นะครับนี่ครับ บางเหรียญของเก๊นะครับไม่ติดเลยนะครับเป็นกงจักรแล้วไม่มีเลขหนึ่งนะครับคือไม่ติดเลยนะครับ คือสองแล้วไม่ติดเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวลองดูโค้ดแท้ๆนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับจะคมอย่างนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ ชัดไหมครับ อ่าชัดแล้วนะครับชัดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับกงจักรนี่เลขหนึ่งในกงจักรนี้นะครับนี่ครับจะคมอย่างนี้นะครับนี่ครับ จะคมอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ อ่าตรงนี้ต้องจำให้แม่นนะครับจำให้แม่นนะครับจำโค้ดแม่นนะครับก็ โอกาสแท้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องจำโค้ดแม่นนะครับจำโค้ดแม่นแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบล็อกนะครับเป็นบล็อกที่เม็ดตาหลวงพ่อด้านขวามือเราครับขวามือเราจะไม่ค่อยติดนะครับเนี่ยครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ จะไม่ติดเลยนะครับจะไม่ติดเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำจะติดนะครับเพราะว่าเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับเขา ทำบล็อกขึ้นมานะครับก็เข้าบล็อกก่อนนะครับก็เข้าบล็อกก่อนนะครับเข้าบล็อกก่อนก็รายละเอียดเม็ดตายังอยู่นะครับยังอยู่นะครับเนี่ยครับและจมูกนะครับจมูกเนื้อทองคำกับเนื้อเงินเนี่ยจะโด่งกว่าพวกนะครับจะโด่งกว่าพวกนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าเขาจะปั๊มเนื้อที่นุ่มก่อนนะครับปั๊มเนื้อที่นุ่มก่อนครับตามสูตรการสร้างพระเหรียญนะครับ เขาจะปั๊มเนื้อที่นุ่มก่อนนะครับเพื่อรักษาบล็อกนะครับรักษาบล็อกเพื่อให้บล็อกปั๊มได้ เยอะกว่าปั๊มได้เยอะกว่า กว่าจำนวนเดิมครับกว่าจำนวนเดิมครับปั๊มได้เยอะขึ้นนะครับปั๊มได้เยอะขึ้นนะครับถ้าปั๊มเนื้อนวะเลยนะครับก็บล็อกเสียนะครับนวะมันแข็งมากนะครับนวะแข็งมากนะครับเนี่ยครับถ้าปั๊มนวะนะครับ บล็อกแตกหมดเลยนะครับไปปั๊มเนื้ออื่นไม่ได้นะครับเนี่ยครับก็เลยปั๊มทองทองคำที่นุ่มที่สุดนะครับคือทองคำนะครับ ลองมาคือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเห็นไหมเมตตาตรงนี้ยังติดอยู่นะครับ นี่ครับบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงหัวไหล่ที่ผมชี้นะหัวไหล่ที่ผมชี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองซูมไม่ไกลนะ นี่ครับหัวไหล่ที่ผมชี้นะครับตรงนี้นะครับ เปรียบเป็นบล็อกเนื้อเงินนะครับบล็อกเนื้อเงินแล้วก็บล็อกที่ เป็นกระไหล กระไหลเงินหน้าทองนะครับหน้ากากทองนะครับเนี่ยครับจะเป็นบล็อกนี้นะครับที่แจกกรรมการนะครับที่แจกกรรมการนะเป็นบล็อกนี้บล็อกที่มีขีดตรงนี้นะครับลองสังเกตนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับบล็อกนี้ที่มีขีดตรงนี้นะครับมีขีดตรงระหว่างไหล่หลวงพ่อนะครับ เม็ดตาเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับจะไม่ติดเลยนะเม็ดตาด้านขวาจะไม่ติดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับแต่เนื้อเงินกับเนื้อทองคำยังติดอยู่นะครับยังติดอยู่นะครับเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาเข้าบล็อกก่อนนะครับรายละเอียดยังอยู่นะครับเขาเข้าบล็อกก่อนนะครับเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับลองดู เนี่ยไหมเม็ดตาจะจะด้านขวาจะไม่ค่อยติดอะไรไหม เห็นไหมจะไม่เหมือนด้านซ้ายนะครับจะไม่เด้งเป็นเม็ดเหมือนด้านซ้ายนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ อ่าชัดนะครับชัดนะครับนี่เห็นไหม เม็ดตาจะติดแทบจะไม่ติดนะครับขนาดเนื้อเงินนะครับนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมจะมีขีดไหลตรงนี้นะครับจะเป็นบล็อกด้วยกันกับแจกกรรมการนะครับบล็อกด้วยกันนะครับ นี่ครับที่พบเจอนะครับเนี่ยครับบล็อกนี้นะครับ เนี่ยครับ ขีดตรงนี้นะครับ นี่บล็อกนี้นะครับก็จะเม็ดตาจะไม่ค่อยติดนะครับเม็ดตาจะไม่ค่อยติดแต่เป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำจะติดนะครับเนี่ยนะครับจะติดนะครับ นี่ครับ แล้วก็บล็อกนี้นะครับบล็อกนี้ส่วนใหญ่ที่เจอเก๊นะครับเจอเก๊นะครับก็ จุดระวังเลยครับจุดระวังนะครับของเก๊ไปถอดนะครับเอาเนื้อเงินไปถอดนะครับเนี่ยครับ มันจะถอดมันถอดผ้าตรงลอลิงนะครับตรงคำว่าหลวงพ่อนะครับลอลิงตรงนี้นะครับจะเป็นเม็ดกลมๆนะครับเม็ดกลมๆนะครับตรงที่ผมชี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองซูมใกล้ๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมชี้นะจะเป็นเม็ดเนื้อเกินตรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะเก๊เลยนะครับส่วนใหญ่จะเก๊เลยนะครับเนี่ยครับ มันถอดไปแล้วมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับเนี่ยครับ กดพิมพ์ไม่ดีนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นจุดสังเกตได้นะครับเห็นตรงนี้ก็โอกาสเก๊ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เนี่ยนะครับ ตรงลอลิงจะมีเนื้อเกินเป็นก้อนเลยนะครับเป็นก้อนเลยนะครับเนี่ยครับที่พบเจอของเก๊นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับตรงลอลิงนะครับเนี่ยครับเนี่ยไหม เนี่ยตรงลอลิงนี่นะครับเนี่ยครับอ่า ก็วิธีการดูก็เหมือนเนื้อทองแดงเลยครับเหมือนเนื้อทองแดงที่ผมทำลงไปเลยครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับเนี่ยครับ ก็เหรียญนี้นะครับก็ อาจจะไม่ได้ดูตัวตัดนะครับไม่ดูตัวตัดต้องขออภัยด้วยครับขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าได้มาอย่างนี้นะครับ ได้มาอย่างนี้เลยครับไม่อยากแกะนะครับไม่อยากแกะเลยนะครับไม่อยากสัมผัสผิวพระเลยนะครับเนี่ยครับ ยิ่งเป็นเนื้อเงินยิ่งไม่อยากสัมผัสเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับอ่า ต่อไปนะครับต่อไปมาดูยันความคมของยันและตัวหนังสือนะครับเนี่ยครับ ความคมยันตัวหนังสือจะคมประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวจะส่องให้ดู อ่าเนี่ยเขาจะคมประมาณนี้ครับเนื้อเงินนะครับ เนี่ยครับจะคมประมาณนี้นะครับเนี่ยมีคราบสกปรกด้วยไหม เนี่ยเงินเก่านะครับเงินเก่าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม โหนี่คมมากเลยนะนี่คมมากนะความคมนะครับเป็นสันเลยนะตัวยันเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยไหมเนี่ยครับความคมประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับเรื่องความคมนะครับต้อง เรื่องตัวหนังสือต้องใช้ความชำนาญนะครับใช้ความชำนาญนะครับความเคยชินและความชำนาญนะครับเนี่ยครับ ถ้าไม่เคยเห็นเหรียญแท้นะครับก็จะไม่รู้นะว่าคมประมาณไหนนะครับประมาณไหนนะครับนี่ครับ เห็นไหมแทบจะไม่มีเม็ดตานะด้านขวามือเห็นไหมเนี่ยครับ แล้วจมูกเขาจะโด่งนะจมูกเขาจะโด่งแทบทุกเหรียญนะครับเนื้อเงินนะครับแทบทุกเหรียญนะครับต้องพูดอย่างนี้นะแทบทุกเหรียญนะครับเนี่ยครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำจะโด่งแทบทุกแทบทุกเหรียญนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าเขาปั๊มเข้าบล็อกก่อนนะครับบล็อกยังไม่แตกยังไม่แบนยังไม่ยุบนะครับเนี่ยครับ พอมาเจอเนื้อทองแดงนี่คือบล็อกเริ่มเสียนะครับจมูกจะแบนจะบี้ทุกแทบทุกเหรียญนะครับที่เจอนะแทบทุกเหรียญเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับที่ผมคาดว่านะครับคาดว่านะครับอาจจะ ผมเจอนวะนะครับนวะส่วนใหญ่จมูกโด่งนะครับนวะจมูกโด่งครับผมคาดว่าน่าจะปั๊มทองคำนะครับปั๊มเงิน ปั๊มทองคำเสร็จแล้วปั๊มเงินปั๊มเงินเสร็จแล้วปั๊มนวะนะครับแล้วนวะแข็งนะครับนวะเขาแข็งนะครับทำให้บล็อกชำรุดนะครับบล็อกชำรุดนะครับบล็อกชำรุดแล้วจะไปปั๊มทองแดงนะครับทีนี้จมูกจมูกหลวงพ่อนี่คือยุบไปแล้วนะครับยุบไปแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อทองแดงที่ผมพบเจอประจำนะครับแต่จมูกบี้หมดเลยนะครับจมูกบี้หมดเลยนะครับนี่ครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับเนี่ยครับเป็นข้อมูลดิบนะครับข้อมูลดิบนะครับที่ว่า อาจจะปั๊ม ทองคำปั๊มเงินแล้วแล้วปั๊มนวะ อ่าแต่ทองคำเงินเนี่ยปั๊มก่อนแน่ๆนะครับแน่นอนนะครับปั๊มปั๊มก่อนแน่นอนอยู่แล้วครับปั๊มก่อนแน่นอนอยู่แล้วแต่ปั๊มนวะก่อนปั๊มทองแดงนี่อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะครับการวิเคราะห์ของผมเองนะครับความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลดิบนะครับข้อมูลดิบนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับ อ่าตรงนั้นก็ไม่ใช่ สาระอะไรมากครับไม่ใช่สาระประเด็นอะไรมากนะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นการ วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ตามความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับด้านข้างเนี่ยด้านหลังเนี่ยปกติต้องดูหูปิ้นนะครับหูจะปิ้นนะ เขาจะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับทีนี้อยู่ในเลี่ยมนะอาจจะไม่ได้เห็นต้องขออภัยจริงๆนะครับขออภัยจริงๆครับแล้วก็ปิ้นข้างนะครับปิ้นข้างมากบ้างน้อยบ้างเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ เนี่ยเขาจะปิ้นข้างอย่างนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ดูเพราะว่าเลี่ยมทอง ปิดเยอะนะครับปิดเยอะนะเหรียญนี่นะเลี่ยมแบบแทบไม่เห็นขอบเลยครับเนี่ยครับ ปิดเยอะเลยครับปิดเยอะเลยครับนะเดี๋ยวเราดูแค่ ความคมของตัวหนังสือนะความคมตัวหนังสือนะครับอ่า นี่นะครับความคมตัวหนังสือพื้นผิวต้องตึงไม่บวมไม่เบลอนะครับเนี่ยครับ ไม่บวมไม่เบลอเห็นไหมครับส่องไปแล้วห้ามบวมห้ามเบลอเนี่ยไหม ความคมประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยครับพระมหากษัตริย์เห็นไหมครับนี่ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เห็นไหมคมประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยพระบารมีปกเกล้าไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยแล้วเงินเก่าๆเขามีคราบสกปรกใช่ไหม คราบสกปรกดำๆเห็นไหมมีโหเล็ก กงจักรมีไทยข้างในนะครับคำว่าไทยใช่ไหมออกแบบไปสวยงามนะครับรุ่นนี้ครับออกแบบไปสวยงามนะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับก็เป็นทหารสร้างนะครับเป็นทหารสร้างนะครับทหารสร้างนะครับที่โค้ดตัวนี้นะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็คือ มีเลขหนึ่งในกงจักรนะก็คือกอง ทหารกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นคนเป็นผู้จัดสร้างนะครับกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นผู้จัดสร้างนะครับจึงมีโค้ดตรงนี้นะครับเป็นมีโค้ดตรงนี้นะครับเนี่ยครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับออกปีสองศูนย์นะครับออกปีสองศูนย์นะครับสองห้าสองศูนย์นะครับเนี่ยนะครับลืมแจ้งปีไปเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่าทีนี้ดูความคมตัวหนังสือผิวพื้นผิวไม่ ไม่บวมไม่เบลอนะครับผิวต้องตึงนะครับผิวต้องตึงไม่บวมไม่เบลอนะครับเนี่ยครับ basic เหมือนกันกับเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงเลยครับก็ไปดูเนื้อทองแดงย้อนหลังได้ครับย้อนหลังได้นะครับเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ดูปราบอริราชนะครับนี่ครับ ส่วนเขาเลี่ยมมาอย่างนี้ครับเขาเลี่ยมมาอย่างนี้จะดูยังไงนะครับ ดูยังไงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ โค้ดเนี่ยครับจำโค้ดได้แม่นนะครับหนึ่งโค้ด สองในความคมของใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ความคมใบหน้าหลวงพ่อและพื้นผิวต้องตึงนะครับเนี่ยครับไม่ต้องดูตัวตัดก็ได้นะครับนี่ครับต้องขออภัยในเรื่องตรงนี้นะครับ เพราะว่าผ้าอยู่ในเลี่ยมนะครับนี่ครับพื้นผิวจะตึงนะครับ ตึงเรียบนะครับ ไม่บวมไม่เบลอเห็นไหมแต่โค้ดมีเลขหนึ่งนี่ก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนะครับ ส่วนเนื้อเกินตรงรอลิงตรงนี้นะครับระหว่างกลางที่ผมชี้นะ มีเนื้อเกินตรงนี้ก็ โอกาสเก๊แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ผมพบเจอมานะ เนี่ยครับแล้วก็พื้นผิวจะตึงแล้วก็ดู ตัวหนังสือความคมนะครับ ความคมตรงนี้ต้องใช้ความชำนาญนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เนี่ยครับต้องใช้ความชำนาญอย่างผมบอกนะครับเนี่ยครับอย่างผมบอกนะครับเนี่ยครับว่า ต้องมีเหรียญแท้นะครับ ต้องเห็นเหรียญแท้นะครับ ถึงจะเข้าใจความคมประมาณไหนนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับให้ดูคมๆอย่างนี้นะครับเนี่ยครับถ้ามีเหรียญแท้อยู่กับมือนะครับ หรือเช่าคนที่เขาไว้ใจได้นะครับ ก็จะเป็นไวขึ้นนะครับ เป็นไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็แนะนำกันนะครับ แนะนำกันนะครับ นี่ครับส่วนท่านไหนอยากดูเนื้อทองแดงวิธีการดูเนื้อทองแดงก็เหรียญใบเปลือยนะครับเหรียญใบเปลือยมีทั้งดูตัดมีทั้งตัวตัดมีอะไรให้ดูครบเลยนะครับ ครบเลยนะครับนี่ครับแต่เหรียญนี้อาจจะไม่ได้ดูตัวตัดต้องขออภัยด้วยครับขออภัยนะครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวให้ดูพื้นผิวด้านหน้าอีกทีนะครับพื้นผิวด้านหน้าอีกที เนี่ยครับโค้ดนี้ก็จบเลยนะครับเนี่ยครับโค้ดนี้จบเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ดูพื้นผิวไหมเขาจะตึงเห็นไหม ตึงเรียบเลยนะตึงเรียบเลยไหมบางทีมีเสี้ยนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เสี้ยนเกิดตามธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าดูโหเม็ดตาดูหน้าไปดูไปหน้าหลวงพ่อคมกริบเลยครับคมกริบเลยนะครับเนี่ยครับ โหเงินเก่าเดิมๆนี้นะครับเงินเก่าดำๆนี่ ผิวเดิมมากนะผิวเดิมมากครับเหรียญนี้ผิวเดิมมากๆนะครับเนี่ยครับไม่มีปัดไม่มีเช็ดไม่มีล้างใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับเหรียญปราบอริราชเนื้อเงินนะครับ ก็มีโอกาสได้ผ่านมือนะครับ ได้ผ่านมือถึงได้มาทำให้ทำถึงได้เอามาทำให้ดูนะครับ ถ้าไม่ได้ผ่านมือก็ไม่มีโอกาสได้ทำให้ดูนะครับเนี่ยครับ ส่วนดูเนื้อทองแดงอย่างที่บอกนะครับ ก็ลง YouTube ไปแล้วครับ ก็พิมพ์เข้าไปวอมท่าเสานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าปราบอริราชนะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดงให้ดูนะครับ ให้ชมนะครับนี่ครับ นะวันนี้ก็จบไปหนึ่งเหรียญนะครับ จบไปหนึ่งเหรียญหนึ่งคลิปสำหรับ ปราบอริราชเนื้อเงินนะครับเนี่ยครับอ่าท่านไหนดูแล้วครับ ดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับ ดูว่าเป็นประโยชน์และชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับเนี่ยครับจะได้ไม่พลาดนะครับ ไม่พลาดนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเนี่ยครับสาระความรู้ดีๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับอ่า วันนี้ผมวอมหน้าเต๋าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับ ก็สวัสดีครับ